สวัสดีครับทุกคน ใช่นะ ไม่ต้องงงว่าทำไมคลิปนี้มันเริ่มหลุดจากคอนเซปต์ช่องเรา มันหลุดไปตั้งนานแล้วนะฮะ <laughs> ใช่นะฮะ คือผมไม่ได้พยายามจะ acting หรืออะไรนะ แต่คลิปนี้แค่อยากมากรีดร้องให้ดู กูอยากกรีดร้องมากตอนนี้ เอ้ย ใหญ่ ไม่ ดีขึ้น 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 ดีขึ้นมากๆ เลย ดีขึ้นมากๆ เลย ไม่ดีแล้ว เฮ้ย